ผมคิดว่า โรงเรียนควรเปิดเสรีทางแบบเรื่องการแต่งกายทางความคิดนะฮะคือเราจะแต่งยังไงเรามันก็เป็นสิทธิ์ของเราครับเพราะว่าร่างกายนี้ก็เป็นร่างกายของเราครับครับผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเรียนครับ ก็เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ฮะเป็นการ รณรงค์เป็นแคมเปญนะฮะเพื่อให้คนแบบตระหนักคิดถึงเรื่องชุดนักเรียนว่ามันสำคัญจริงๆหรือเปล่าครับ
อืมแล้วคือเบื้องต้นนี้เราได้คุยกับทางผู้ปกครองอะไรยังไงบ้างไหม
ก็ได้คุยกับทางผู้ปกครองแล้วครับผู้ปกครองเขาก็ สนับสนุนนะฮะก็เปิดเสรีทางความคิดครับ
ค่ะแล้วอย่างวันเนี้ยค่ะมีกลุ่มเพื่อนที่จะมาร่วมกิจกรรมอย่างเงี้ยมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผมคิดว่าก็ มีเรื่อยๆนะครับก็อาจจะไม่ได้มากแต่ ก็นับถือในความกล้าของเขาครับ ผม
เพราะว่าคือเมื่อก่อนนี้อย่างเมื่อก่อนนี้เราเคยถูกลงโทษในเรื่องของการแต่งตัวไม่ถูกระเบียบอะไรอย่างงี้ไหม
ก็จะมีเรื่องทรงผมกางเกงสั้นไปหรือถุงเท้า มันแบบมันไม่ใช่แบบครับข้ออย่างนี้ก็เป็นต้นครับ
แล้วซึ่งเรารู้สึก
คุณครูหรือผู้ใดนะคะที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจนะคะ สามารถแจ้งได้ที่เพจภาคีนักเรียน KKC ค่ะ และ เมื่อ สามารถสวมเข้าไปนั่งเรียนได้นะคะ คราวนี้นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะชวนกันนะคะใส่ไปรเวทออกมาค่ะ เมื่อสพฐนะคะ ประกาศออกมาแล้วและกฎของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะคะ ระบุในคู่มือนักเรียน ปีพุทธศักราช 2563 นะคะ ชัดเจนค่ะว่าไม่มีบทลงโทษนะคะ
นโยบายเนี่ยเราก็ต้องฟังจากทางกระทรวงศึกษาแล้วก็สพฐด้วยว่ามีแนวนโยบายในการชี้แจงในการดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรนะครับ วันนี้ก็เป็นที่เราวางไว้ก็คือว่า เราจะต้องชี้แจงและพูดคุยทำความเข้าใจกับเด็กว่าการที่ เด็กกระทำอย่างนี้ สิทธิ์ของเขาว่าสิทธิ์ทำได้แต่การที่จะปฏิบัติเลยเนี่ยเราต้องรอ จากสพฐหรือกระทรวงนะครับว่ามีแนวดำเนินการอย่างไร ในที่จะแก้ไขระเบียบไหม
จะไม่มีการทำโทษที่รุนแรงค่ะ ผู้ที่สวมชุดให้นะคะ ไม่ว่าชุดไปรเวทชุดนักเรียนหรือชุดพละนะคะ เป็น ชาติใดๆสำหรับขอนแก่นวิทยายนค่ะ นักเรียนทั้งหลายนะคะ ตอนนี้นะคะ สามารถสวมชุดไปรเวทเข้าไปเรียนได้นะคะผมได้ประกาศแล้วว่าสามารถใส่ชุดไปรเวทเข้าไป ได้แล้ว นักเรียนไม่เข้าเรียนนะคะค่ะว่า ไม่มีบทลงโทษนะคะ บทลงโทษค่ะ นักเรียนได้นะคะวันนี้ตามปกตินะคะ เนื่องจากขอนแก่นนี้ระบุไว้ในไม่มีบทลงโทษแค่ผิดกฎระเบียบนะคะ และสพฐก็ประกาศนะคะ เมื่อเที่ยงคืนของการนร.ขอนแก่นไม่มีบทลงโทษหมายความว่าสามารถไปเวทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ปิวปิว
ชู3 นิ้วก็ได้เลยนะคะ
สมุดนะคะ
ไม่มีบัตรนักเรียนกันเลยเหรอ โอ้ยบัตรนักเรียนกันเหรอ
ใช่ครับ